สวัสดีค่ะ รายการ Sup Friday ครั้งที่แล้วเราได้พูดถึงคำว่า once week ที่แปลว่าสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง
ซึ่งเป็นคำศัพท์บอกความถี่ที่มักจะวางไว้ท้ายประโยค
ในครั้งนี้พวกเราจะแนะนำคำว่า twice week twice week แปลว่าสัปดาห์ละสองครั้ง เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ
ยกตัวอย่างประโยคเช่น I have English class twice a week. I have English class twice a week. แปลว่าฉันมีเรียนภาษาอังกฤษสัปดาห์ละ2ครั้งค่ะ
อ้าวแล้วถ้าอยากบอกว่าสัปดาห์ละ3ครั้งล่ะ จะพูดยังไงดี
ง่ายนิดเดียวก็แค่เปลี่ยนคำเป็น three times a week three times a week แปลว่าสัปดาห์ละ3ครั้ง นอกจากนี้ยังเปลี่ยนตัวเลขเป็นตัวเลขอื่นๆได้อีกนะ ยกตัวอย่างเช่น four times a week five times a week แปลว่าสัปดาห์ละ4ครั้งหรือสัปดาห์ละ5ครั้ง ยกตัวอย่างประโยคเช่น I exercise four times a week. I exercise four times a week แปลว่าฉันออกกำลังกายสัปดาห์ละ4ครั้ง
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ครั้งนี้ได้รู้จักคำศัพท์บอกความถี่ไปหลายคำเลย เดี๋ยวต้องลองนำไปใช้บ้างแล้วล่ะ
และในครั้งหน้าจะมีอะไรมาฝากอีกนั้น อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย